ในวันนี้นะครับผมก็มีเกมใหม่น่าเล่นมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือเกม Pocket incoming นะครับผมซึ่งเป็นเกมแนว Turnbase นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าระบบเกมเนี้ยมีอะไรให้เราลองเล่นและลองทำกันบ้างนะครับ เอาระบบแรกเลยนะครับผมนั่นคือการสุ่มนะครับคือผมชอบระบบเกมนี้อย่างหนึ่งคือการสุ่มเขาจะมีการการันตีการ์ดให้เราเลยนะครับ ก็คือสุ่ม สิบ ครั้งนะครับ เราก็จะได้การ์ด S เลยอย่างน้อย หนึ่ง ใบนะครับ นี่ก็จะมีทั้งหมด สาม ตู้นะครับผมก็จะมีตู้ rate up นะครับ แล้วก็ตู้ธรรมดาเนาะ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นตู้พวกของใช้ที่เราจะเอาไปอัพขั้นของตัวละครไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นสุ่มฟรีนะครับ สุ่มไปนะฮะ สุ่มฟรีก็ต้องสุ่มนะฮะ นี่แล้วก็รับไปเป็นตู้สุ่มเศษนะครับ ตู้นี้นะนี่ก็จะมีเศษตัวละครระดับให้เราเลยครับ สูงสุดตอนนี้นะครับ มันจะมีระดับ S บวก แต่ถามว่าที่เราหาได้ง่ายๆสุดก็จะเป็นระดับ S นะครับ ก็สามารถสุ่มไปนะฮะ นี่ของรางวัลก็จะมีตามนี้ ส่วนนี้จะเป็นตู้ของ Rate Up นะครับ นี่ก็จะเป็น Rate Up ประมาณโอกาสออก ห้า ตัวนี้จะออกดีที่สุดนะครับ อ่า หรือว่าใครจะเอาตู้พวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็จะเป็นการแยกสุ่มเนาะ โอเค ส่วนการ์ดระดับต่างๆครับผมนี่อย่างจะมีที่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ มันมีระดับอยู่ที่ประมาณ S บวกคือการ์ดระดับที่สูงที่สุด พวก S บวกตอนนี้ที่ผมรู้มาก็คือว่ามิวทูตัวเนี้ยจะเป็นการ์ดของ วี พี สิบสอง นะครับ ถ้าใครเติม วี พี สิบสอง อ่ะก็จะได้รับมันไป ตัวนี้ก็จะเป็นระดับ ranking นะฮะ ก็จะสามารถได้รับตัวนี้ไป ส่วนตัวอื่นนี่ผมยังไม่แน่ใจเรื่องแหล่งที่มานะครับ ว่าสามารถหาได้จากไหนกันบ้าง แต่มองดูแล้วน่าจะหาไม่ยากนะครับผม ส่วนระดับ S นะครับ อาจที่มองไปว่า เอ้ยทำไมมันเยอะจังเลยจริงๆ มันไม่ได้เยอะนะฮะ ก็คือว่าเราสุ่มได้ร่างต้นใช่ไหมครับ เราก็ evo ไปร่างสอง แล้วก็ร่างสามได้เหมือนกันนะครับผมเห็นไหม มันจะเป็นการพัฒนาขั้นของตัวละครไปเรื่อยๆนะครับนี่คือข้อดีของเกมนี้นะครับ ก็เลยทำให้มองว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะ ส่วนการอัปเกรดนะครับ จะอยู่ในหน้าต่างตรงนี้นะครับของโปเกมอน อ่า คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นระดับการ์ดนะฮะ ให้เราเลือกอัปเกรดได้นะครับ อย่างนี้จะเป็นชิ้นส่วนนะครับ นี่ชิ้นส่วนว่าขาดอีกกี่ชิ้นก็จะได้นะครับ ตัวเด็กนะฮะ เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ เศษก็ได้รับไปนะครับ จริงๆมันเป็นตัวละครแจกฟรีนะ ถ้าล็อกอินครบ เจ็ด วันก็สามารถได้รับตัวนี้ไปฟรีๆ อันนี้เราก็ทำ quest ได้รับชิ้นส่วนมาเพื่อเอามาหลอมอัพดาวของเขาได้นะครับ เมื่อเราได้ตัวละครมาแล้วนะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะมีstatus โดยคร่าวๆแนะนำครับ ก็สามารถอัพเลเวลไปได้นะครับ อัพ stat หรือว่าอัพคุณภาพการ์ดทั้งส่วนนี้ไปได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมยังอัพไม่ได้ก็คือว่าต้องผ่าน หกขีดเก้า ก่อนนะครับ ถึงผมจะอัพเป็นฟ้าบวกหนึ่งได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการอัพดาวนะครับ ระบบเกมมีสูงสุดอยู่ เจ็ด ดาวนะครับ การอัพดาวของเขาไม่ยากครับ ก็คือการเอาตัวละครที่เราได้ซ้ำมาอัพต่อไปนะครับยิ่งดาวสูงขึ้นการใช้ชิ้นส่วนของตัวละคร หรือว่าการใช้การ์ดตัวละครก็จะเพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นการ์ดนี้ละกัน พอผมจะอัพจาก สี่ ดาวไป ห้า ดาวนะครับ ผมต้องใช้การ์ดอย่างน้อย สอง ใบนะครับ นี่คลิกเข้าไปแล้วก็อัพไปเลย นี่ อัพขั้นไปนะครับ จาก ห้า ดาวไป หก ดาวนะครับ ก็จะใช้ สาม ตัว หก ไป เจ็ด ก็จะใช้เพิ่มมากขึ้นครับ จริงๆ ระบบดาวเนี่ยมันมีทั้งหมด สิบสอง ดาวกันเลยนะทุกคนนี่ฮะ ดาวเยอะมากๆ ก็ไม่แปลกครับที่เขามีระบบเรื่องการการันตีการ์ด S เนาะ คือ ถ้าอัพก็คืออีกยาวไกลแน่นอนนะครับเกี่ยวกับการอัพ ส่วนการ evo เป็นขั้นสองเนี่ยขั้นสองขั้นสามนี่ก็อยู่ตรงนี้นะนี่เงื่อนไขไม่ยากครับ ขั้นแรกก็จะไม่ยากส่วน stage ต่อไอ stage ต่อไปของผมก็คือว่าผมต้องเลเวลสามสิบหกเนาะแล้วก็เป็นการ์ดสีฟ้าบวกหนึ่งผมก็สามารถอัพขึ้นขึ้นขั้นสามได้เหมือนกันค่อนข้างที่จะง่ายครับระบบการอัปเกรดเนาะส่วน skill นะครับผมนี่ก็จะเป็น skill ตัวละครจะมี skill point ตรงส่วนนี้นะครับให้เราไปนะครับการเลือกอัพครับเราก็สามารถดู status หรือว่าความสามารถของ skill ไปได้นะครับว่าเราอยากให้ skill ไหนอะมันแรงๆนะครับผมก็อัพไปเลยนะครับ อัพไปให้หมดอะ เอาไปเอาไปเอาไปไป สมมติพอหมดแล้วนะครับ skill point ก็ไม่สามารถอัพต่อได้ใช่ไหมเราสามารถกดใช้ ยี่สิบ เพชรนะครับในการรีนะครับหนึ่งครั้งนะถ้าสำหรับใครที่ไม่ใช่เป็น วี ไอ พี เนาะสามารถรีได้ ยี่สิบ นะครับส่วนที่เหลือนะครับก็ทำการรอ cooldown หนึ่ง point นะครับจะใช้เวลา cooldown อยู่ที่ประมาณ ห้า นาทีนะฮะเราก็รอกันต่อไปนะครับผม ส่วนต่อมาครับผมก็จะมีระบบ Friendship ก็คือการให้ของขวัญนั่นเองนะหรือว่าให้ค่าหัวใจนะฮะเราก็ส่งมอบไป เมื่อเราส่งของขวัญให้นะครับเราก็จะได้ status ขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมตามเลเวลเลย ถ้าเป็นเลเวลจนถึงสูงสุดเท่าไหร่นะสี่ร้อยโอ้โหห้าร้อยเลเวลเลยนะครับผมก็จะมี skill damage เพิ่มขึ้นบวกห้า อ่าก็สามารถส่งของขวัญให้ได้นะครับระบบเกมนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบการ์ดนะครับส่วนการจัดทีมนะครับก็อยู่ในหน้าต่างนี้นะเราก็สามารถเลือกจัดทีมได้ว่าเราจะจัดในรูปแบบไหนนะครับผมส่วนอย่างอื่นนะครับเป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากเนาะเดี๋ยวเราไปดูระบบเกี่ยวกับการเล่นดีกว่าว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนนะฮะถ้าจะมีระบบให้เราเล่นอยู่สามระบบนะครับก็จะมีระบบ Arena หรือว่าการ พี วี พี สำหรับคนนะ ก็จะมี Arena ระดับขั้นต่างๆที่จะใช้เวลาในการเปิดนะครับมีเก้าวันสิบสี่วันแล้วก็สามสิบวันนะครับการเล่น Arena นะครับเราก็สามารถเลือกคู่ต่อสู้ได้นะครับสามารถต่อสู้หรือว่า challenge ได้อยู่ที่ประมาณห้าครั้งใช้ระยะเวลา cooldown อยู่ที่ประมาณห้านาทีต่อครั้งหนึ่งเนาะ เราก็เลือกคู่ต่อสู้ที่พลังน้อยกว่าเราครับสู้ไปเลยมันก็จะไปทำการต่อสู้ให้นะครับสำหรับใครรีบนะครับก็สามารถกด skip ได้นะตอนนี้ก็ประมาณอีก สี่ห้า วิก็สามารถ skip ได้ แต่ว่าจะดูการต่อสู้ปึ้มนี่ แล้วผมก็ skip ไปนะครับสำหรับใครรีบเนาะ เลือกการ์ดของรางวัล เพราะว่าเราชนะไปโอ้อันดับขึ้นมา ห้าร้อยกว่าอันดับนะครับ เพราะว่าตอนแรกยังไม่ไต่นะฮะส่วนของรางวัลก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะเวลาเราไต่ขึ้นแต่ละอันดับเนาะ ยิ่งสูงขึ้นเราก็ได้ของรางวัลที่เพิ่มมากขึ้นนะครับช่วงนี้คือยังไม่กะเอา top เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวโดนตี <laughs> ก็สามารถรับไปครับ ก็ cooldown อยู่ที่ประมาณห้าทีครับใครรีบก็สามารถใช้เพชรในการรี cooldown ได้นะฮะ ส่วนใครไม่รีบก็รออีกห้าทีค่อยมากดต่อก็ได้เหมือนกัน ระบบต่อมาครับระบบ นี้นะครับก็คือจะเป็นการลง ด่านโกนะครับหาโกหาของอะไรนะครับก็จะมีรอบให้ดูนะครับว่าสามารถลงได้กี่รอบนะครับก็จะมีระดับเลเวลหรือความยากนะฮะอันนี้จะเป็น อี พี นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกของในการใช้งานนะครับเป็นของขวัญนั่นแหละอ่า เราก็สามารถเลือกลงไปได้เลยนะครับผมก็มาอ่ะตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเราผ่านแล้ว ส่วนใครอยากลงก็คือสามารถ challenge ได้นะครับคลิกเข้าไป สำหรับใครที่ไม่อยาก auto นะครับ สามารถกดมุมตรงซ้ายนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมี skill ให้เราเลือกใช้อยู่ สาม skill skill ที่สามก็จะเป็น Ultimate Skill เนาะ เดี๋ยวเราตีธรรมดาก่อนนะครับ เราก็ใช้ skill นี้ตีตรงตรงกลางไป นี่ ส่วนใหญ่มันจะเป็นการตีเดี่ยว เดี๋ยวผมรอตัวที่ผมต้องการก่อนเนี่ย ตีหมู่ อ่า ต่อตีเดี่ยวไป แล้วก็ปิกาจูไปเลย Thunderbolt นี่ เรียบร้อย ส่วนถ้าใครอยากใช้ auto ก็สามารถใช้ได้นะครับผม อ่ะ อันนี้ Ultimate Skill ไป เพราะว่ามันเป็นการตีหมู่เนาะ เนี่ยผมชอบตัวนี้แหละ คือมันตีหมู่นะครับ ถ้าใครรีบก็สามารถกด skip ตัวนี้ไปได้เช่นเดียวกัน นี่ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ในระบบของส่วนที่เป็นการหาของรางวัลไป ถ้าผ่านแล้วเราก็สามารถกดไปได้เลย ไม่ต้องลงเล่นอีกรอบ นี่คือข้อดีของมัน ผมชอบตรงนี้แหละ มันเร็วดีอ่ะ คือเราไม่ต้องลงซ้ำอีกรอบแล้วนะฮะ ถ้าผ่านไปได้ ต่อไปครับก็จะเป็นระบบเนื้อเรื่องนะครับ นี่คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีระบบแบบ story แล้วก็ hard mode เนาะ แล้วก็ไปลง story ก่อน เขาบอกว่า หกขีดเก้า แสดงว่าผมยังไม่ได้สามดาวหรอ ยังไง หกขีดเก้า ผมยังไม่ได้สามดาวนะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ที่ หกขีดเก้า กันอีกรอบหนึ่ง จะไปรอบนี้เราต้องจัดทีมไปดีๆ เซตประมาณนี้แล้วกัน ไปไปลงเนื้อเรื่องกันดีกว่า อ้าวไปเลยแบบ auto แล้วกันนะครับ สำหรับมันน่าจะไม่ยากนะฮะ แล้วก็ auto ไปได้เลย มันจะเป็นการต่อสู้ จริงๆมันน่าจะมีเสียงพากย์เนาะว่า เอ้ย skill แบบหรือว่าเสียงตัวละครเนี้ยมันจะดีมากเลย แต่นี่มีแค่แบบเสียง damage ช็อตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ulti ได้สองรอบนะฮะ <laughs> คือคือจัดทำเพื่อ ulti หลายๆรอบอยู่แล้ว แล้วก็บางตัวละครนะครับ มันจะมีแอนิเมชันขึ้นมานะครับ อยู่ที่เราว่าเปิดหรือไม่เปิดนะ ถ้าผมตัดปิดไป โอ้ ตัวนี้ผมจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห เลือกถูกตัวซะด้วย <laughs> เจอจระเข้ฟาดหางไปทีเดียวนี่เรียบร้อย สามดาวไหมเนี่ย เราเสียไปหนึ่งตัว โอ้โอเคครับ อย่างน้อยเราก็ได้สามดาวมานะฮะ ก็จะเป็นในรูปแบบประมาณนี้นะครับ กับกับการลง story นะครับ หรือว่าจะลงแบบระดับยากก็ได้เหมือนกันนะครับ ทุกครั้งที่เราลงนะครับ มันก็จะมีเจ้าโปเกมอนมาโผล่ตามจุดต่างๆนะ เราสามารถไปจับเขาได้ นี่นี่เห็นไหมเหมือนตัวนี้นะครับ นี่โผล่ขึ้นมาเราก็ไปจับเขาได้ ก็จะมีลูกบอลให้ อันนี้ฟรีนะแทนฟรีไปก่อน จับมา ได้ไหมจับได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ การ์ดนี้ โอ้โห ต้องมาซื้อเพิ่ม เอาอันนี้แล้วกัน ได้ไหม ต้องได้ดิ โอ้โห เฮ้ย เล่นตัวจัง อ่ะ ซื้ออีกลูก พอแล้ว อ่ะ จับยากก็ไม่จับก็ได้ เฮ้ย ปล่อยมันไป ก็สามารถไปเลือกจับได้นะครับผม มันก็จะไปโผล่ตามจุดต่างๆ ให้เราจับเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็จะมีของรางวัลในหน้าต่างนี้เหมือนกันนะ เห็นไหมคลิกตามตัวละครเนี่ย เห็นไหม มันรอให้เราคลิก มีคลิกไป ได้ของมา อุ้ยหนึ่งร้อยเพชรเลยเหรอ อันนี้ได้มา โอ้โห แล้วก็จะมีไอ้นี่ใต้ต้นมะพร้าว คลิกเข้าไป คือมันจะมีของรางวัลซ่อนในหน้าต่างนี้เยอะมากเลยนะ สามารถมาคลิกรับไปได้นะ นี่คลิกเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก่อนจะจากกันไปนะครับ เกมนี้นะครับ ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ ยี่สิบ นะครับ ผมมีกิลเหมือนกันนะครับ ชื่อกิลว่า ZKN Family นะครับ ผมก็สามารถขอเข้ากิลมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการกดรับกันนะฮะ นะครับผม ตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับ ผมยังว่างอีกประมาณ ยี่สิบหก ที่นะฮะ ก็สามารถเข้ามาได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยละกัน แล้วเจอกันใน part ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ